ครับพี่น้องเฮากลับมาพ้อกันอีกแล้วโอ้มื้อนี้เปลี่ยน location
กัน location ไหมครับ
เปลี่ยน location กลางทงเลยพี่น้องเฮาเดี๋ยวสิพี่น้องเฮาสิ นั่นน่าต้องเปลี่ยน location ให้ในจักหน่อยนะครับผมเปลี่ยน
ครับผม
location มาอยู่กลางทงหน้า เพิ่งอากาศมันเย็นครับพี่น้อง ผมมันเป็นคนเคียงบางอยู่วะ
เนี่ย
ก็เลยว่าถือกแดดได้จักหน่อยนะครับพี่น้องเฮาถือกใต้ร่มในห่มไหลมันเป็นหวัดตัว
ว่า ครับ ว่าได้พิงแดดแน่ยังน้อยครับ
ตัวไหนสิออกก้อนพ่อ
ตัวนี้ครับผมนี่ครับผม
โอ้ตีเนาะตัวนี้เนาะตัว
ครับผมยืน
สีทองดอกเหล้านี่เนาะ
ครับผมเพิ่นเฮ็ดเข้าไม้เพิ่นบ่ายแห้งมาทันได้
สีทองดอกเหล้าพี่น้องเฮา
กำลังหัดให้ลึงอยู่ครับ
เห็นจังซี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเฮาเพชรลำโขงพุ่นเห็นบ่นั่นพ่อเพิ่นเนี่ย เพชรลำโขงเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ่งก่อน คลอด25 กุมภา 67
ครับผม
25 กุมภา 67 ควาย
ได้ 8 เดือนบ่ครับ 8 7 8 เดือนประมาณนี้แหละครับ
8 เดือนครับพี่น้องเฮา โอ้ยบ่แม่น10 เดือน
ครับผมประมาณนี้แหละครับ
10 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ25 กุมภา 67 10 เดือนนะครับผม
ครับ ครับ
พ่อเม็ดยี่บ่พ่อ
กะที่อยู่ประมาณเม็ดยี่แหละครับกล้วยต้นนี้ครับผมนี่ครับคือกะ
ไปหาเม็ดยี่เนาะ เม็ด 10ไปหาเม็ดยี่ครับพี่น้องเฮา
เบิ้งว่า
อย่าไปถามหาพี่น้อง
เบิ้งต้นโตรถครับ
<laughs> เบิ่งตามตาเบิ่งตัวเบิ่งเคียงนะครับพี่น้อง
แม่น เบิ้งเชียงเบิ้ง เนี่ยหนังมังสาไปรถครับผม
เบิ่งเนื้อหนังเบิ่งเคียงเบิ่งท่วงท่ามันเบิ่งอิริยาบถมันนะครับพี่น้องเฮาเห็นจังซี่เบิ่งไปเขาแก้วพุ่นเลยเด้อเห็นบ่นี่พุ่นล่ะ
ครับ
พุ่นล่ะไปเขาแก้วเหลี่ยมมงเลยเด้นี่ ข้อสามอ่องเอิกบักเผาผูกโบคือกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งให้เบิ่งทั้งหน้าพุ่นบ่ธรรมดาเด้หน้าสวย
ยืนขึ้นลูก
ตาแป๋วนกเป็ดน้ำคือกันเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เขาเปิดดีดีเนาะพ่อ
เขาเปิดดีครับ
พุ่นล่ะ
หน้าทางเขาหน้าสวยครับ
แต่ว่าพ่อว่ามันแพงเข้าแล้วมันเห็นหน้าผมมันก็คือยังส่งนั่นอยู่
ครับ มันอยากแพงจังน้อยอยู่ครับมัน
โอ้อยากแพงจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับเพราะว่าเพิ่นเลี้ยแลบๆอยู่เฮาตูดของเพิ่น
ครับผม นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่นี่ว่าจังไดครับพ่อ
ผมว่าไว้ 17,500 ครับตัวนี้
เนี่ยพี่น้องเฮาเห็นบ่เนี่ยนี่ละดิจิตอล
ครับ ครับตาม
<laughs> นี่ละดิจิตอล
ได้มาถึกก็ให้พี่น้องเพิ่นถึกแน่จังน้อย
นี่ละพี่น้องเฮาเด้อนี่คลอด25
ครับ
กุมภา 67ลูกเพชรลำโขงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับแต่ว่าแม่เราก็บ่สูงปานใดแม่เราก็อยู่136นี่แหละครับ
ลูก นี่ละพี่
ครับ
พ่อควายบ้าน
แม่นครับผมแม่น
ควายบ้านพัฒนาก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเฮา
ครับ
เนี่ยเห็นบ่นี่ อย่าไปนั่นน้ำเพิ่นไหลเด้อพี่น้องเด้อ เอาตามตาเอาตามความรู้สึกเฮา
<laughs> ครับ
รู้สึกเฮาเบิ่งแล้วเฮามักเฮาชอบ ที่เหลือเฮาก็จังมาเบิ่งตัวจริงคันมันบ่คักใจนะครับพี่น้องเฮา
ครับแม่นวิดีโอคอลมาเบิ่งก็ได้ครับ
ลูกหลอดเฮ็ดแคดแลดอยู่ก็มีนะครับบ่อยากเว้าไปหลายพี่น้องเฮา
แม่นครับผม ให้เบิ่งหลายๆแบบครับ
ครับผมเบิ่งให้มันนั่นตัวนี้ครับผมลูกผสมจริงก็ดีลูกหลอดก็ดีลูกผสมจริงก็ผู้ให้ก็มีลูกหลอดผู้ให้ก็มี
ครับ เขาเจ้าว่าผู้งามผู้ใหญ่ก็มีครับ
ครับผมมันปะปนกันไปเนาะพ่อ
แม่น ครับ
ตัวนี้เอา 17,500 เนาะพ่อเนาะ
ครับผม 17,500 ครับ
เด้อพี่น้องเด้อลูกสาวเพชรลำโขงเด้อนี่เบิ่งโอ้แดดบดเหล่างามให้พี่น้องบัดนี้นี่ว่าพี่น้องเฮาลูกสาวเพชรลำโขงเด้อนี่
ยศลูกยศ ครับผม เย็นลูกเย็น
ว่าธรรมดาเด้อนี่
เย็นตาหวานเย็นลูก
ปาดเปิดหมดนี่สิบ่ ได้ขั้นเมียที่ว่า
<laughs> เปิดชุดเล็กนี่ครับ
พี่น้องเบิ่งคลิปให้จบเด้อพี่น้องเด้อควายหลายแต่เด้อมื้อนี้เอา 17,500 เนาะพ่อเนาะ
ครับผมแมนครับ
เอาโอเค
ใจเย็นๆครับครับครับ
โอ้ดนแห้งอีหลีเลยเนาะพ่อ
เหยียบน้ำมันได้เหยียบน้ำ
ดนแห้งอีหลีเลยครับพี่น้องเฮา
ดนครับดนว่าได้บายลูก
เออ ดนแห้งแล้วนะครับมาฟาร์มนี่บ่ได้ใบนะครับพี่น้อง
ของเบิ่มพันล้านนี่ครับ แมนครับ มาเบิ้ง
ระวังมันสิเหยียบเหล็กเด้อพ่อ
ครับผมเอาออกมาจากเสาเหล็กก่อนครับ
โอ้ยตัวนี้กำไรเก่าหน้าหลังเล็บโคบกระโปบักเผาเลยพี่น้องเฮา
ครับผม
ข้อสามอ่องเอิกบักเผาผูกโบ ถุงเท้าซีกำไรเก่าหน้าหลัง เดี๋ยวเบื้องหน้าเราก่อน หน้าสวยเลยพี่น้องเฮาตาแป๋วนกเป็ดน้ำเกือบเป็นตาเยี่ยวพุ่นเด้นี่ หัวโคดีเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ตัวผู้หรือตัวแม่ก็พ่อนั่น
ตัวแม่ครับตัวเมียครับผม
ตัวแม่เด้อพี่น้องเฮา ตัวแม่เด้อนี่ เนี่ยเป็นหยังยังว่าโดนเบิ้มพันล้านนะพี่น้องเฮา
ครับผม
บ่เห็นโดนแล้ว <laughs> พี่น้องอยู่ฟาร์มนี่
ลู กเบิ้มพันล้านครับ
<laughs> บ่เห็นโดนแล้วเด้อพี่น้องโอ้ยท่านี่แม่พ่อโอ้ยยุกสั่นแล้วพ่อ
ตัวใหญ่ตัวเง่าดีครับ
ไม่งามให้ เอาตัวนี้ขึ้นปกเป็นหยังแล้วพ่อ
ครับผมมันใหญ่งามดีไหมตัวนี้ไหม
นี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ้มพันล้านเด้อนี่4 มกราคม 67ควายปีหนึ่งครับพี่น้อง
ครับควายที่เขาปีแล้วครับผม
ควายปีหนึ่งเด้อนี่เห็นว่านี่4 มกราคม 67นี่
ครับ
เนี่ย ป้าดโธ่พ่อ
เบิ้งเด้อครับควายปีหนึ่งเขาก็ยังบ่ทันจับเหลี่ยมอยู่เด้อ
ยังว่าครับป้าดท่าทางนี่พ่อจับไว้จับไว้พ่อเหินไว้จังซั่นละ
หาลังคนว่า
มึงรู้พี่น้องเฮาสวยงามแห้งอีหลีเด้ดิพ่อมันอยู่ทั้งคันแท้เด้ผมอยู่ในไหนาเด้พี่น้อง
<laughs>
โอ้สวยงามเลยพี่น้องเฮา เอาให้เบิ่งทั้งไทยบัดนี้
ครับ
เปลี่ยน location เด้พี่น้องเฮามื้อนี้
โยนลูกโยนครับ
<laughs> เปลี่ยน location เด้มื้อนี้ว่าเท่าใดพ่อลูกเบิ่มเนี่ย
ว่า25,000ครับผม
กับพ่อไปพ่อมาครับพี่น้องเฮา
ครับผม
ควายปีหนึ่งเด้
ควายปีหนึ่งครับลูกเบิ่มพันล้านครับผม
มันได้ปีหนึ่งแล้วนะครับที่สำคัญพี่น้องเฮาอัตลักษณ์ควายไทยเรามาเต็มเลยอีนางนี่
ครับ ต้นโตว่าผิดหวัง
มาลูกมา หัวโคนะครับผมฝุ่นขวัญหาบแอกโลนะครับผมขวัญตกสวงบ่ได้เว้าดนเลยเด้พ่อ
ครับ
นี่หัวกับว่าท่านได้จับเหลี่ยมนี่เขากับท่านได้จับนี่เห็นบ่นี่ หัวโคที่สำคัญเบิ่งผู้กำไรเก่าเล็บม่นดีดีพี่น้อง
ต้นโตดีครับ
สวยงามเลยโอ้ยจับอยู่ทาวังหันเนี่ย
เอาเห็นได้ดีลูก
<laughs> สุดยอดอีหลีเลยเดี๋ยวให้จับท้ายภาพนิ่งเนี่ยเดี๋ยวพ่อ
ครับผม
เอาเท่าไหร่ก็พ่อวังหัน
เอา25,000 บาทครับ
25,000คุยกันได้คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
คุยกันได้ครับต่อรองราคากันได้คือเขาครับ
25,000 คุยกันได้พี่น้องเฮาลูกเบิ่มพันล้านเด้อเนี่ย พอบ่เห็นดนแล้วอีหลีนะครับผม
ครับผม ดนอยู่ครับลูกเบิ่มพันล้านนี่บ่ได้มาดน
บ่เห็นดนแห้งปลาเบิ่มนะครับผม นี่เด้อพี่น้องผมให้เบิ่งมุมนี่เบิ่งดูนี่งามพ่อร้อยน่าจะถึงอยู่เนาะพ่อ 120นี่เนาะ
ครับ 125บวกอยู่หรอกครับควายตัวนี้
คุณละประมาณไปหา125ละพี่น้องเฮา
ครับผม
มาวัดเอาเนาะ
ครับครับผมแม่นครับ
พ่อเนาะ มาวัดเอาพี่น้องเฮาประมาณนี้แหละนะครับผมเบิ่งดู โอ้สวยสวยนะพี่น้องเฮาตัวนี้ลูกเบิ่มเพราะว่าบ่เห็นดนอีหลีนะครับผมควายเขาก็ได้ปีเดียวนะครับพี่น้อง1
สูงใหญ่ยาว ครับผม
ปีนะครับผม นี่เลี้ยงคันว่าผู้มัก
อืม
พันธุกรรมมักบำรุงก็เอาไปบำรุงเนาะพ่อ
แม่นครับ
มักแบบธรรมชาติก็มีป่าหญ้ามี เดินก็เอาแบบไหนก็ได้ครับพี่น้องเฮ็ดของเฮาให้มันดี
ครับ
เดี๋ยวมือหนึงมันสิดีเองพี่น้องเฮา
ไปพัฒนาต่อยอดครับผม
25,000เนาะพ่อเนาะ
เป็นตัวจังสี่บ่
โอ้ยอันนี้ก็เฮาก็เห็นเด้พี่น้อง
ครับลูกเงินดีนี่ก็เป็นตัวจังสี่บ่
นี่ก็เฮาก็เห็นเด้ครับพี่น้องเฮา
ครับ
พ่อจับคือยังตัวว่างันแหละผมสิอยู่นี่งามให้จับแบบสินะครับผม
โอ้ครับครับผมอยู่ทางเทิงคือเก่าแม่นบ่ครับ
แม่นครับนี่ล่ะพี่น้องเฮา
ยืนลูกยืน ครับ
นี่ผมไปเบิ่งเด้ ว่าเป็นแฝดพุ่นเด้นี่
<laughs>
<laughs> ว่าเป็นแฝดพุ่นเด้พี่น้องอยู่เบิ่งได้ไหมล่ะพุ่นล่ะสวยงามนะพี่น้องเฮาอันนี้ก็บ่ค่อยได้ยินคือกันนะครับพี่น้อง
ครับ
ที่ว่ามาอยู่คอกพ่อเชิดนะ เจ้าเงินดีนะครับผมเงินดี พ่อเงินอุทัยแม่บุญส่งนะครับผม นี่เด้อพี่น้องเด้อเงินดีเดี๋ยวเบิ่งก่อนโลก9 พฤษภาคม 66โอ้ตัวนี้เกิดก้อนหมูเนาะ
ครับผม นั่นบ่
9 พฤษภาคมโอ้ยพ่อแม่น
พฤษภาหรือหยังครับ
15 มีนา 67โอ้ยอันนี้มันวันกับสัตว์เด้อพี่น้องเด้อนี่คลอดนี่15
อืม <laughs>
มีนาคม 67ควาย9 เดือนครับพี่น้อง
ครับกล้วย9 เดือนเนี่ยครับ
ตัวนี้ 9 เดือนเด้อพี่น้องเฮาลูกเงินดีนี่ เงินดีแล้วเบิ่งเรามีหยังเนี่ย ลูกเงินดีนะครับผม
ยืนเลยๆลูกให้พ่อเพิ่นเบิ่ง
เขาก็เปิดดีให้กันพี่น้องเฮามีขวัญสองทางเอกมงคลดอกหนึ่ง
ครับ
มีขวัญหาบแอกคือกันนะพี่น้องขวัญหาบแอกเด้อพี่น้องเด้อกำไรเก่าหน้าหลังคือกันครับ
ยืนดีลูก
กำไรเก่าหน้าหลังตัวนี้สูงซ้ำกันไข่เป็ดไข่ไก่กับลูกเบิ่มเลยพี่น้อง
ครับผม
นี่สูงไข่เป็ดไข่ไก่กับลูกเบิ่มเลยนะครับ
ไทยจำบะดีขนาด
เนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งทางพี่พ่อ ผมเลยย่านนี่นางนี่มันต่ำผมใหม่แต่มันว่าต่ำเลยพี่น้องมันหยอก
โอ้ ว่ามันหยอกดีดีครับ
<laughs> มันหยอกโอ้เอาไปทั้งคู่เป็นหยังเหรอพ่อเบิ่งได้ไหมล่ะ
ครับผม เอาเป็นคู่กับโทรมาคุยกันได้คือเก่าล่ะครับ
เอาไปทั้งคู่เลยพี่น้องเฮางามให้เบิ่งได้ไหมล่ะเบิ่งดูพุ่นล่ะ พุ่นยืนเป็นคู่งามให้ลูกเงินดีว่าเท่าไหร่ครับพ่อ
ลูกเงินดีนี่ว่าไว้ 22,000 บาทครับ
22,000เนาะเอาพันธุกรรมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมแมนครับ ครับผม
ควายลักษณะนี้คือควายมันยังเขาเอื้อนว่าอาบน้ำยังก็พ่อนอนน้ำซ้ำ
คุยครับอาบน้ำซ้ำคือเพิ่นลักษณะคือคอกเพิ่นอยู่เพิ่นที่ปล่อยไว้ในควงเลยครับมีบ่อน้ำมีหม่องงมนอนของมันเอง
ครับผม ครับผม นอนน้ำซ้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ อยากกินเหล้าก็ไปกินเพิ่นเอาเข้าคอกแก่เดียวย่ามมื้อแลงนะครับ
<laughs> ครับผมคือปล่อยได้ย่ามมือเศร้าเลยเนาะพ่อว่ามันคือสมัยตะกี้เด้อพ่อ
ครับผมก็เจ้าเฮ็ดงาน แม่นเขาเจ้าไปเฮ็ดงานครับเขาเจ้าเราปล่อยไว้ในไห้เป็นควงเพิ่นเลยครับ
งานเราย่ามมือแรงเรื่องเรียนยังไปรัดเอาสิเนาะพ่อตะกี้เนาะโอ
ครับผมแม่น้
เนาะพี่น้องนี่ละควายนอนซ้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ครับไปอยู่คอกดีๆน้ำใสๆก็เปลี่ยนสีหรอกครับขนมัน
<laughs> ครับผม
ขน
รูปสบู่
ครับ
สั้นหน้าถูให้ดีๆนี่โอ้ยหลุดเหมือนครับพี่น้องเอ้า
แม่นเทิงบวกกับขนน้ำนมสิล้นพอดีครับ
ครับผมกำลังทายขนเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นท้ายขนนี่ก็ดำปึ๊ดนะครับ
22,000เนาะพ่อเนาะ
ครับผมแม่นครับ
สายเงินอุทัยเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่นี่เจ้าเงินดีสูงซ้ำกันเด้อพี่น้องเฮาไล่เลี่ยเด้
ครับ ไล่เลี่ยกันครับนี่เม็ด 20 อยู่ดอกครับผม
นี่ไล่เลี่ยนะครับผมก็อยู่ประมาณไปหา125หรืออาจจะเกินเนาะพ่อ
ครับผม
อาจจะเกินฮะพี่น้องเฮาอาจจะเกินจักน้อยก็พี่น้องก็มาวัดเอานะครับผมแต่ว่าอยู่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ควาย นี่ล่ะมันก็อยู่กับการเลี้ยงของเฮานะครับพี่น้องเฮาเฮ็ดจังไดคนสิอยากได้นำเฮาหั่นล่ะพ่อ
แม่นพัฒนาไปเอาไปพัฒนาเอาเบิ้งเอาครับต้นโตแล้ว
ครับผม ครับผม เนี่ยที่สำคัญหลังตรงนะครับพี่น้องตัวนี้22,000เนาะพ่อเนาะ
ครับผมแม่นครับต้น
ลูกเงินดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ เจ้าเงินดีนะครับผมสวยงามเลยครับ อันนี้ธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
อาจารย์ ธรรมดาเด้อนี่ให้เบิ้งแตกต่างกันครับ
พ่อบ้านเนาะพ่อ
ให้เบิ้งใส่กันแม่นครับพอบ้านแต่ว่ากับ พอเพิ่นกับสายเลือดดีแต่ว่าควายเพิ่นเป็นควายฝูงแบบว่ามันสืบสายเลือดกันมาเรื่อยๆจนกว่าที่มาสมัยใหม่เพิ่นมาพัฒนาเราหาพอใหม่เข้ามาใส่
อ๋อครับผม
ควายมันก็เลยยังน้อยอยู่
ครับผม
ครับ
มันเป็นลูกใส่แม่ลูกใส่แม่หลานใส่ยายไปจังซี่เนาะพ่อ
แมนครับแมนแมน ครับ คือให้เบิ่งว่าถ้าเป็นลูกใส่แม่คือเพิ่นว่าคือมันลูกใส่แม่มาที่มาฝนเขาเอามันบ่แมนครับเบิ่งต้นโตพวกลูกใส่แม่ที่เป็นจังซี่ครับ
ครับ
เอามาให้เบิ่งนำ
เนี่ยเนาะพ่อนี่คือลูกใส่แม่เนาะนี่
ครับ ครับผม
นี่ล่ะเพิ่นสิเป็นหยังจังบ่ให้เฉียกเด้อพี่น้อง
แม่น
คือยังคนนี่ล่ะเพิ่นว่าพี่กับน้องบ่ให้เอากันนะครับ เพิ่นสิได้กินห้ำ
มันได้น้ำ
หัวควายก็คือกันเด้อพี่น้องเฮา
<laughs> มันได้ต้อยบักเขียครับ ต้อยบักเขียเพิ่นว่า
เออ แม่นว่า
ไฟเฮียน้ำเข้ามา
ครับผมเพราะว่ามัน
แม่นอยู่เด้ครับ
ต้องฉีกแนวเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
นี่ล่ะปัญญาต่อว่านะครับผมลางเที่ยควายฝูงนี่ลูกใส่แม่หลานมาใส่ยายอีกก็มี
แม่นครับผม
นะครับพี่น้อง นี่ล่ะเพราะนั้นเป็นหยังเขาจังพยายามว่า สิเป็นพ่อผสมจริงหรือว่าพ่อหลอดก็ได้ขอแค่ฉีกสาย
ฉีกสายออกครับ
สูตรมันมีแค่นี้ครับพี่น้องเฮา
เอาที่ได้พันธุกรรมที่ใหญ่ขึ้นมาครับ
ครับผม สิเป็นพ่อผสมจริงหรือว่าพ่อหลอดก็สร้างว่าได้ฉีกใสครับพี่น้อง
ครับ
มันสิได้ควาย ที่ใหญ่ขึ้นแน่นอนนะครับแต่ว่าคันลูกใส่แม่หลานใส่ยาย น้องใส่เอี้ยจังซี่
แม่น
มันสิวนอยู่ในนี่ล่ะพี่น้องอันนี้คือเป็นลูกแบบที่เฮาว่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผมนี่แหละครับเป็นตัวอย่างที่ว่าเอามาเบิ่ง
ครับผมเพราะนั่น เอาไปเฮาก็ไปฉีก
ไปฉีก
ถ้าเห็นจังซี่เห็นว่าพ่อ
ครับ
ฝันสองทางสองดอกเป็นเลี้ยนตาพุ่นเด้นี่กำไรเก้าหน้าหลังครับ
แม่นเล่าขวนกำไรเล่าดีครับพอเล่าดีอยู่แต่เราหังฉีกสายพันธุ์หมดขึ้นไป
ครับผม ครับผมอัตลักษณ์ควายไทยเรามาเต็มอายุกับประมาณ
ประมาณที่เข้า2 ปีแล้วเด้ครับอาจารย์
สิเข้า2 ปีควายปีกว่านะครับพี่น้องเฮา
ครับปีกว่าแล้วมัน ห้อยเพิด
อันนี้คือควายเลี้ยง
ลอยเป็นสัตว์
สมัยเก่าเด้อพี่น้องเด้อควายเลี้ยงสมัยเก่าควายฝูงเลยล่ะเอา
ครับ ครับ
ว่าเท่าไหร่ครับพ่อ
เอาว่า13,500นึงเดือนเนี่ยครับ
เนี่ยเห็นว่าพี่น้องเฮา
หามีผู้อยากเอาไปใส่ข้วยแฉะ
ครับผม ครับผมใส่ได้พี่น้องเฮาไปใส่พอนั่นก็ได้
ครับ
ก็ล่องขยะว่าได้เปลี่ยนใสครับพี่น้อง
ครับ แต่ว่านี่แหละให้เปรียบเทียบเบื้องว่าควายมันถือมันก็มีคนละใส่คนละอย่างคนละราคาอยู่ครับ
ครับผม ว่าได้ฉีกใสครับพี่น้องเฮา
แม่นครับ
ใส่พอผสมจืดสูงบัก150ก็ได้ว่าได้ฉีกใสเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
เพราะนั้น
ใช้สั่งได้สั่งคืออาจารย์ว่าแหละครับนั่น
แม่นครับ เห็นว่านั่นพี่น้องนั่นแม่ก็บ่สูงได้เลยเบิ่งดูเลยรอก็โง่เห็นว่านั่นเลย
ใช้สั่งได้สั่ง
เอาแม่เพิ่นไปใส่ละ
แม่เพิ่นไปแล้วครับย้ายค่ายแล้วแม่
โอ้
เพิ่นมาขอ
ครับผม
เพิ่นมักในพันธุกรรม
โอ้อันนี้ก็คือควายธรรมดาอย่างที่เฮาว่าเนาะพ่อเนาะ
ครับแมนครับ
เปิด 13,500 เนาะพ่อ
แมนครับ
13,500 ก็คุยได้อยู่เนาะ
ก็คุยกันได้โทรมาถามมึงครับ
คุยกันได้เหมือนพี่น้อง
คุยกันได้ทุกโตครับผมแมนครับ
โทรมาคุยกัน ครับผมโทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเชือดพ่อผมเราบ่ยากดอกนะครับพี่น้องเฮาเพิ่น
ครับผมคุยกันได้ทุกโต
นั่นหมดละ
ง่ายๆสบายๆครับ
มีแฟนเพียถามมาว่ารับประกันทองบ่รับครับ
ครับ
ไปจากคอกนี่รับนะครับพี่น้องเฮาแต่ว่าต้องมาหากันก่อน
รับ ครับผมต้องมาพี่มาตรวจให้ตรวจให้เบิ้งเลยก็ได้ครับถ้าเป็นคนคุ้ยทอง
ครับผม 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 ควายธรรมดาบ้านๆ 13,500 เนาะพ่อเนาะ
ครับแมนครับผม
ตัวแม่นางเด้อพี่น้อง แม่นมไอ้ไผ่เนาะพ่อเนาะนี่
ครับผมได้เป็นแม่นมไอ้ไพ่แล้วครับ ไอ้ไพ่จักดื้อพ่อดื้อเล่าลอยดูดนมแม่นี่จนได้
<laughs> โอ้ลอยดูดนมแล้วเพราะว่าแม่นี่เราก็มีลูกกินนมพี่น้องเด้อนั่นแหละ
ครับ เราจะญาติกันกับน้องเลยวันดอนั่น
นั่นเนาะลูกน้อยเราเดี๋ยวตัวเถือกเนาะพ่อเนาะเนี่ย
ครับผมแมนครับ
ตัวเถือกจักเดือนแล้วก็ครับ
ตัวเถิกตัวนี้มันได้3 เดือนกว่า 4 เดือนนี่แหละครับผมแมนครับ
3 เดือนเนาะ 3 เดือนแต่ว่าแม่เราก็สูงสูงเด้อพี่น้องเฮาสูงยาวเด้
ครับ สูงอยู่
นี่เนาะโอ้
เอาไงดีครับ
ผมถ่ายมุมนี่มันคือดูดีแท้พ่อ
ครับ
งามให้นะพี่น้องเฮา
ได้เรียมอากาศเหมาะเลยครับอาจารย์
ไอ้แม่นครับงามนะพี่น้องเฮาแดดลมตกดีนะครับกะให้เบิ่งไม้เด้อพี่น้องเด้อนี่ลูกเรา ลูกเพิ่งได้3 เดือนขึ้นอีกไม่พอ
แม่เพิ่นน่ะแม่เพิ่นก็บ่ทันได้ขึ้นให้เห็นครับ
ครับ ว่าได้ขึ้นในเห็นเนาะ
ครับ
แต่ว่าอันบักไผ่สิไปลอยดูดนมเขาเจ้าเด้อพี่น้องเฮา <laughs> ลอยดูดนมเป็นแม่นมของไอ้ไผ่เด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้ไพ่นี่เรามาลอยดมอยู่เท่าๆดอกครับ ควร ครับเบิ่งดูเบิ่งดู
ว่าเท่าไหร่ก็พอว่างั้น
เอาคุ้มนี่ว่าเพิ่งหันว่าไว้29เด้ครับบ้านนี้เหลือ
29
ที่ว่าไว้ 27,500 นี่แหละครับ
เอา 27,500
ครับก็มาคุยกันเบิ่งได้ครับ
แต่ว่าต้องเบิ่งก่อนว่านี่คือลูกเราเด้พี่น้องบ่แม่นบักนั่นเด้
ครับนั่นคือลูก ว่ามันไอ้ไพ่เด้ครับ เราเป็นแม่เลี้ยง
<laughs> นี่เด้อลูกเราครับนี่ลูกน้อยเรานี่ลูกเถือกนะครับ
ครับ
กำไรเก่าหน้าหลังกับมาคือกันเนี่ยลูกเถือกน้อยนะครับพ่อใดก็พ่อ
อันนี้พอเพิ่นเป็นสงสายเก่าเจริญมาครับลูกเก่าเจริญ
โอ้สายเก่าเจริญ
ครับลูกชายเก่าเจริญ
พ่อเป็นลูกเก่าเจริญแต่ว่าเป็นพ่อจ้างผสมน้ำบ้าน
แมนครับ แมนครับจ้างผสมน้ำบ้านครับ
ครับผมนี่แหละพี่น้องเฮาแต่ว่าแม่เรานี่
เอายืนดีๆลูก
เขางามเด้พี่น้องเฮาเห็นบ่นี่
เอาลง
พุ่นเบิ่งเขาแม่เราน่ะพี่น้องเฮาเขาวงพระจันทร์
วง
หาอุ้มบาทพุ่นได้สูงประมาณ130กว่าแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ 35ครับผม
135พี่น้องเฮากะ ว่า 27,000 เนาะพ่อ
ครับ 27,000 ครับ
27,500 ครับพี่น้องเฮาทั้งนี่เด้อทั้งลูกไส้เล่านี่เด้อนี่คือลูกไส้เล่านะครับพี่น้องเฮากะ ครับเป็นแม่ที่ให้เบิ่งคลิปที่แล้วแหละครับพี่น้องแล้วหาผู้ใดเบิ่งบ่ทันเนาะพ่อเนาะ
ครับผมหามีผู้อยากมัก
หามีผู้มักผู้หยังแต่ว่าใกล้สิขึ้นแล้วเด้อพ่อ
แม่นครับผมว่าใกล้ที่เป็นสัตว์แล้วล่ะท่าน
เบิ่งอาการแล้วผมคุ้นเคยกับแนวหมู่นี้พ่อ
เพราะว่ามัน3-4 เดือนมันหนาที่มีแล้ววันนี้
ผู้สาวมีอาการเลยผมหัวล้วน
ครับถ้ามีวันนี้ก็ใส่เลยแหละครับวันใส่ไว้ให้ล้นแหละจังผู้ใดอยากได้ก็ช่วง
ครับผม นี่มีอาการแล้วเด้อพี่น้องเฮานี่เห็นบ่นี่มีอาการแล้วมีว่าซั่นบักนี่เห็นบ่นำดอก
แม่นครับ
นี่นะครับพี่น้องเฮา 27,500คุยกันได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผมแมนครับ
เอ้ยเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยโอ้มื้อนี้เปลี่ยนว่าหันบ่ได้ไปตลาดเนาะพ่อ
แมนครับ
แต่ว่าควายหลายแท้แหละอยู่เล่าหน้างาม
ช่วงมันหันมันก็
ครับผม
คือว่าล่ะครับช่วงนี้มันก็คนก็ผู้เลี้ยงคือเก่าเพิ่นก็ยังเลี้ยงเหมือนเดิมอยู่ผู้เพิ่นหลับเพิ่นก็มี
ครับ ครับผม ครับ
แต่ว่าก็บ่เป็นตลาดดอกเดี๋ยวนี้มันถือเป็นตะซื้อไปเลี้ยงอยู่
แม่นครับ
ครับ
มันเป็นโอกาสเนาะพ่อ
มันเป็นโอกาสถึงได้ตัวดีแต่กี้ 3-4 หมื่นก็บ่ได้ควายน้อยก็ได้
ครับผมซ้ำบักไผ่ผู้ใดว่าได้ที่ 30,000นี่
ครับ
ลูกสร้างอุดรนี่บ่ได้เด้พี่น้อง
ครับอันนี้ก็มีแฟนเพจเพิ่นมาขอเราอยู่ล่ะมันยังไปให้บ่ทันได้กันปานใด
โอ้ ให้บ่ทันได้เนาะ
ครับ
เออก็
เจ้าไพ่นี่ก็ได้
ไว้ให้มัน รออยู่นี่ล่ะพ่อ
รออยู่นี่ซะก่อนครับ
เออ ครับผมแต่ว่า
เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเมื่อใดอยากขายให้เฝ้าโทรบอก
ครับผมแต่ว่าเฮาก็มาเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
ครับผมแม่น
อยู่ไสก็ฟาร์ม
ฟาร์มอยู่บ้านค้อตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผม
เบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
0619434598ครับ
เบอร์ไลน์
เบอร์ add ไลน์กับเบอร์เดียวกันนี่เลยครับ
เบอร์เดียวกันเนาะพ่อเนาะ
ครับเฟ
add ไลน์เฟซบุ๊กมันหยังพ่อ
ซบุ๊กกับ สวรรค์บรรณาครับ
สวรรค์บ้านนาครับพี่น้องเฮา
ครับผม
เทิงไลน์เทิงเฟซบุ๊กเบอร์นี่เบอร์เดียวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอาโอเคครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ